ไม้มันตวงแล้ว
อันนี้ครับ สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนานาเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Fishing Moshi V สอง Channel ที่มีกู้อย่างที่ช่องรักบะหมี่นะครับหลังจากปีใหม่พอดีเลยผมก็ได้ปานาทุกท่านเนี่ยออกมาเสาะหาหมายใหม่กันนะครับหน้าหมายตอนนี้เนี่ยชื่อว่าหมายอ่างเก็บน้ำท่าสะแลอยู่บ้านท่าสะแลอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับหมายตอนนี้เนี่ยได้รับการแนะนำมาจากน้าแดงซึ่งหมายตรงนี้เนี่ยมาเป็นเตื้อแรกเลยนะมาถึงปุ๊บก็หันตีลงนะครับก็เลยลงไปก่อนนะบอกว่ามันจะเป็นสภาพใดพ่องนะฮะสำหรับในวันนี้นะเพราะว่าหมายนี้เนี่ยเป็นหมายธรรมชาตินะครับเป็นอ่างเก็บน้ำหมู่บ้านเนาะในที่นี้ก็ได้เดินทางมาตัวน้องเอสปาจีน
สวัสดีครับผม
หลังจากที่ปีใหม่หยุดไปสี่ห้าหกวัน
ครับผม เต้นหมอนอยู่ครับ
ปีใหม่เพิ่นไปเอานวลจันทร์อย่างน้อยไข่บะไป
เอาเอาเดี๋ยวผมจะเอามาเอายี่สกนี่เอ้ยเยอะ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็มาด้วยกันสามคนนะครับมีผมมีน้องเอสและก็มีบัตแตกเต้าผู้เฝ้าขนมนะในที่วันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองเบ็ดชิงหลิวกับหน้าที่หมายตอนนี้นะครับได้ข่าวจากให้อ้ายมาเนี่ยว่ามันมีปลาน้อยค่อนข้างจะนักเลยวันนี้ก็เลยจะเล่นเป็นไม้ตายนะครับโซเอสเล่นเป็น
มันร้านครับผม
balance นะเราจะมาลองดูว่าระหว่าง balance กับไม้ตายเนี่ยอันไหนมันจะเข้าดีกว่ากันนะครับสำหรับเหยื่อที่เอามาใช้ก็จะเป็นไฮเกตกับหัวอาหารกบนะครับน้องเอสก็ใช้อย่างเดียวกันเลยนะเดี๋ยวผมจะพานะไปดูจุดที่เราอยู่กันตะลุมนี้สักกำก่อนนะครับสำหรับตางนี้นะครับก็ค่อนข้างจะร่มรื่นครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ต้องเที่ยวกันหน่อยฮะพอเราลงมาจุดหลุมนี้นะครับ ก็จะ ค่อนข้างจะเป็นขี้เปิ๊ครับ มันค่อนข้างจะค่อนข้างอะไรเดียดินมันเป็นดินดำด้านเนาะ ย่ำแต่บะลมนะครับในคลิปวันนี้เนี่ยผมจะนั่งอยู่ตัดนี้ ส่วนเอสปาจีนจะนั่งอยู่เพ่ครับ นะวันนี้เอสเล่นเป็นระยะอย่างเอส
สี่ห้าครับผม
ผมก็เล่น สี่ห้า เหมือนกันเลยนะครับในคลิปวันนี้ก็ใส่เซฟไว้ตัวนะการพลาดนะครับเราจะต้องมาลองรู้กันดูในที่นี้ว่ามันจะเป็นอย่างไรพ่องนะสำหรับบ่ายนี้นะครับผมเป็นไปอย่างตามคอนเซ็ปต์ของช่องเฮาเอามาลองให้หูเอามาดูให้หันเอามาลองก้อยพ่อให้มันหมดวันแล้วก็ปากันไปล่าให้หมดอ่างครับผมเพราะฉะนั้นแล้วไปเริ่มกันเลย ในช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเบสป่ากันนะเราก็ต้องกินข้าวกินน้ำกันก่อนเนาะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะก็อย่าลืมนะครับผมในช่วงระหว่างวันที่ยี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเดือนเมษายนนี้นะครับมีกิจกรรมฉลองครบ สามแสน subscribe นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดกิจกรรมได้ใน Fishing Moshi Fanpage นะครับผมจัดในแฟนเพจต้องอั้นนะฮะก็มีน้าๆหลายๆท่านเนี่ยเปิ่นให้ความสนใจเนาะเปิ่นก็เข้าไปคอมเมนต์ไปร่วมกิจกรรมกันในแฟนเพจนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปร่วมเนี่ยก็ลองเข้าไปดูนะครับผมทุกท่านมีสิทธิ์เต้ากันหมดนะครับเพราะว่าจะถูกการสุ่ม โดยทีมงานโมชิสี่คนนะครับมีผมมีน้องเอสปลาจีนมีบัตแตงเต้าวุ้นขนมแล้วก็ไอเอกหัวร้อนหรือที่รู้จักกันในนามไอเอกแพนด้านั่นเองนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เกี่ยวข้าวกันก่อนครับพอเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วเราก็จะไปเริ่มเบ็ดปลากันดูนะว่ามันจะเป็นสภาพไหนนะครับ
หลังจากเขากินข้าวเสร็จครับมาเราก็มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกเลยผมก็ต้อง ก็อย่างนะครับเอาผงใส่เข้าไปก่อนนะ เพื่อล่อฝูงปลาตอนนี้เล่นเป็นสองตะขอนะครับไม่ตายหนักถามว่าหนักมกใดพอตะกัวผมเถอะพอนะ ซะ ยังไงครับ สลับหมายธรรมชาติก็จะอิดหน่อยครับเวลาเขามาใหม่ๆนี่ แน่
เอาไปเจอเลยเฮ้ย ครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับนะนะ ก็ ปลาคนละหนึ่งตัวจากหมายตัวนี้ตัวน้องเอสนะดูว่าเขาจะได้กันก่อนต้องรอลุ้นครับ ซ้ายเนาะ เดี๋ยว ดูนะมันมันมัน เดี๋ยวมาเว้ย ครับผมครับ ครับผม ไอ้ยะ แตกแล้วครับผม ประมาณตัวแรกของเรา ยี่สกก๊อกไซงามๆนะ ถือว่าเปิดประเด็นได้ดีครับใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะหลังจากกินข้าวเสร็จ มันมันมัน มันปะน้องห้องปะปี้ได้เป็นให้ดีห้องมันถึงปี้ถึงน้องอีกาอีกา อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออหลุดหลุดเอาแล้วเว้ยเอสเอสมาอีกแล้ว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 
หยอก ออน
มาอีกแล้วไอ้
อุ้ยไปมาปลาสร้อย
อะไรอะไร
อ๋อหน้าตาขี้อ่ะ
แต้มแต้มครับนะเนี่ยเป็นปลาสร้อยน้อยครับไซส์งามๆอยู่นะ ไซส์แบบเคียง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 บ้านลานเลยแต่แบบใจปั๊มไปเตี้ยมันมันมา น้องห้องกับปีนให้เจ็บให้ดีไอ้ไงกว่านี้น้องนี่
นี่ นี่
เอาว่าไงเอสว่าไงเนี่ย มันมาว่ะ เริ่มแล้วเอส
ซ้ายครับนะนะ ซ้ายมาก่อนครับ นี่ ไปแล้วครับผม ปลานิลครับผม
นี่ตัวแรก
ปลานิลตัวแรกดูดูไซส์มัน ดูไซส์มันปลาหัวตัว
ปากโต ไงก็หัว ใช้ความคิดเยอะใช้ความคิดเยอะ
เขาเขาจะมาอู้นะ ผมจะเป็นม้ามืด
นั่นหมอ
ม้ามืดในมุมที่สว่าง
อย่าหาว่าไอ้รังแกแล้วกัน
ใช่ ผมมาที่ว่าอย่างรู้ แกไปเลย แต่ผมแต่ผมได้ปรับปึ้งเข้ามาอ้ายน้อยเหรอ ไม่เอานะ
เพียง เพียงขอให้มันโดนตะบะ
ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะ
อย่างเออครับ มาอย่าเอาแล้วสวยไงมั้ง ดูของเอาบะ ตอนนี้พอเนาะ
ปลากุ้งละ ปลาละปลา
ดูทรงแล้วมันจะใช้มั้งเนี่ยใช่เนี่ย เออ ลงเลย ลงเลย ลงแบบถอน อย่า อย่าเฮ้ย มันจะไปจะคุย นี่อ่ะมา อย่า ได้อยู่เอสสายนี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยอือฮะ
นี่ นั่นตรงแล้วครับมันนะนี่ ได้ตรงแล้วครับปิดปลานิล เส้นงามๆอ่ะอันนี้อ้วนหน่อยครับผม ตะกี้นี้แค่แกบ้องเกินไปได้ ถ้าจกดีก็ได้ใส่อ้วนไปครับผม ถ้า จกหายก็ เอาใส่หัวโตไป
มันมาเว้ย มาว่ะ โอ้ โตด้วย พวกมาทักเอออันนี้เบี้ยว
เปิ้นปิดแล้วนะครับ
ฮะ
เปิ้นปิดแล้วเปิ้นมาฮื้อจอมแล้วอ่ะ
ปีนไม่ได้ผมครับ
ปิดตั้งวัน
ก็เมื่อสามสี่วันก่อนก็หันเขา
ที่สิบแปด
ลงลงในกลุ่มอยู่ผมเขาก็เลยมาเนี่ย
ไม่ลง
ในกลุ่มในในกลุ่มอะครับ
ตั้งวันที่สิบแปดนั้นมาดู ก็จะไปเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์ที่บ่อบุญนี่แหละ ที่คนเห็นห้าคน
มี สี่ครับ
สี่ครับ
ฮะ
เฮ้ยนี่ไว้ก็ได้ครับ ผมย้ายไปเปิดเสาติดเหรอครับ
เสาร์อาทิตย์เปิดบุญ
อ๋อเสาติดจะเปิดบ่อพุ่น
นั่นก็แหมวันเนาะ
ครับผม
จ่ายมาคนร้อยคนร้อย
ครับผมได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พอดีครับพอดีมีคณะกรรมการเพิ่นมาเนาะเพิ่นว่า เพิ่นปิดตั้งแต่เมื่อวันที่สิบแปดละแต่เราบ่ฮู้ครับเราบ่ได้ตามข่าวตามอย่างเลยเนาะเราก็เลยมาถึงครับเพิ่นก็เลยฮื้อวันนี้แหมวันเนาะวันนี้ก็มีนักตกปลาทั้งหมดประมาณห้าท่านนะครับวันนี้ก็ จะอยู่กันตอนนี้ห้าท่านนะคณะกรรมการเพิ่นมาอู้แล้วว่าเออฮื้อวันนี้แหมวันนะครับแล้วเพิ่นจะเปิดให้เมื่อใดเปิดให้เมื่อใดครับ
เปิดวันเสาร์อาทิตย์บน
อ๋อเปิดจะเปิดกำก็เป็นเสาร์ติดนะครับแต่จะเปิดบ่อแหมบ่อหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่แจ้งให้นานาได้รับทราบกันเนาะซึ่งผมเองก็บ่ฮู้นะครับผมต้องขอสุมาอภัยด้วยก็นึกว่าเออหมายมันงามครับก็เลยปรุงมานะ อย่างดีครับที่เปิ้นใจดีนะ ว่าไง ไปไปตักไหมตักไหม ต่าง ฮะ
สั่งแล้ว
นี่
เอาละครับนะนะนี่ น้ำต้นครับอันนี้ไซเบอร์ครับผมไซใหญ่ขึ้นมาหน่อย วันสุดท้ายแล้วครับผม เอามันสุดเลย <laughs> เอาเอามันสุดเลยนะ เต็มกว่าช่างเนาะ มันเต็มปิ๊กนะ
เบาเวทเบา
วันสุดท้ายลุงจ่ายตังค์ไปแล้ว
อ่าบอก เอ๊ะเดี๋ยวฝากด้วย นี่มันตัว เอ๊ะฝากด้วยเอาน้ำใจก่อนเราเดี๋ยวนะ แม่นเบ้าอ่ะ มันตกไปใหญ่ บอกว่าทำไมมันถึงมาอืมอ๋อเดี๋ยวผมเนาะ โอเคครับนะนะนะตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วครับผมในช่วงเวลาประเดี๋ยวนี้นะฮะ บรรยากาศที่นี่มีนักตกปลารวมทั้งหมดอยู่ประมาณห้าท่านนะครับอยู่ลายปุ้นนะฮะ สองท่านอยู่ที่เฮานี่สองท่านนะครับแล้วก็ลายตั้งเพท่านหนึ่งนะครับผมแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับเปิ้ลบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิดบ่อบนนะครับนี่ นี่คือบรรยากาศนะครับมันมีสองบ่อติดกันเลยนะ นี่บ่อแรกนะครับเนี่ย ก็จะเปิดบ่อนี่นะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับเปิ้ลแจ้งมาตะกี้เนาะ บ่อบนนี่ก็น่าลุ้นอยู่ครับแต่ผมว่ามันจะเป็นยังไงพ่องนะจ๊ะ ถ้ามีโอกาสเสาร์อาทิตย์เขาถ้าจะได้มาอยู่ครับถ้าเกิดว่ามันเปิดนะ ตอนนี้เราต้องรอลุ้นกันที่หมายตอนนี้ก่อนนะฮะ บรรยากาศตอนนี้ร่มรื่นครับ เต็มไปด้วยกิ่งไม้ใบไม้นะ ค่อนข้างจะโอเคเลย มาฮะ เดี๋ยวเป็ดปลากันต่อช่วงนี้น้องเอสฮอตมากครับ
ไม่ว่าจะไปขิงใส่ผม
ไม่ ถอนถอนเออเหมาแต่นะเหมาแต่นะ เออซ่านี่มีไฟหน่อยนะจ้า ปลาโชคดีคือปลานิลอ้วน ใช่ไหม นี่ครับนะนะ ปลาโชคดีปลานิลอ้วนโอ้ยตายทั่ว ยังยังยังไอ้ยัง
เป็นสตีดว่ะ
ว่าแล้วมันต้องแม่นมัน
โอ้ยชอบจริง ไปยังอ่ะ อันแรก โคตรสวยเลยพี่
เออแม่นแม่นตอนแรกอะ
มาแล้วครับนะนะปลาแปลกอยู่ใกล้ครับผม ปลาแรกครับผมผมก็สวยปลาแรกนี่ผมชอบมากครับผมชอบความสวยเนี่ย โคตรงามครับนี่ปล่อยครับผม
ถ้ามีถ้าบ้านมีตู้กระจกนะไปเลี้ยงแล้วนี่
แต่ สวยงามครับผม มามันมา แต่แรกผมเล่นสี่ห้าครับผมปลาน้อยมันกวนนักเกินอ่ะ ผมก็เลยย้ายมาสองเจ็ด อย่างมันโอ้ย ปลาใหญ่อยู่ใกล้ตัวเดียวเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหา
อืมเดี๋ยวตั้งแต่เช้าไปซิปซิปไม้อะได้อย่างไงก็อีเลย
มันครับนะนะไม่ สองเจ็ดเอาเรื่องครับผม ปัญญาอยู่ใกล้ครับปลากันไปปูนสี่ห้าผม
ลงเลย
เออ ธรรมดานะโลกเล็กพี่ ครับผมมาตวงแล้ว ในไซส์งามๆอันเรื่องครับผม นี่ สวยงามครับ อันนี้เก็บก่อนครับไอ้น้อย ปล่อย
ปล่อย
ตัน้อยเนาะ
น้อยเอาเลยเอา เอามาเอา เออนี่กะไอ้เฮ้ย แต่ไม่อ่ะ อย่าไปล้อเล่นธรรมชาติ ไม่ไหวกับ
อย่าอย่านั่นอย่าอยู่
ฮะ ไงเหรอ ครับผม
ถึงเวลาที่เราจะต้องปิ๊กบ้านกันแล้วครับ เดี๋ยวมรสุมพายุจะเข้าเนาะนี่ก็เป็นผลงานที่เราได้กับวันนี้ครับ นี่ นี่ฮะ มียี่สกไซส์งามๆนินเบอร์นะครับ แล้วก็ปลานิลไซส์มกอี้นะครับหมก อ่ะหมกกระปอปิกอยู่นะครับ ส่วนตัวน้อยกว่านี้ก็เอาปล่อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ไอ้เต้าจะเอาเนาะ นี่ฮะอ่ะถือว่ายังได้อยู่นะครับนะ
และนั่นก็คือจำนวนปลาของเรานะครับที่เราได้การสลับในทริปนี้นะครับผมสลับหมายตัวนี้เนี่ยอ่างเก็บน้ำต้าสะแลนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายละที่เปิ้นเปิดนะสลับหมายแบบนี้นะครับหมายธรรมชาติกินจัดขนาดนี้ก็ถือว่าดีขนาดแล้วนะครับผมถ้าเรามีโอกาสนะเปิ้นเปิดแกมรอบเขาก็มาเบรกกันใหม่นะครับผมสำหรับในทริปนี้เนี่ยขอขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนสุดท้ายนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยผมกับน้องเอสปลาจีนก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วให้พบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับในทริปนี้ขอขอบคุณครับ
แม่นครับ ครับผม ขอบคุณครับผม
แล้วพบกันครับ
บ๊ายบายอย่าลืมนะครับผม
กิจกรรม
กิจกรรมในเพจ Fishing Moshi แฟนเพจอย่าลืมนะครับ